อย่างที่ทราบกันนะครับ เดี๋ยวนี้ถ้าเราอยากทำไอศครีมกินเองมันง่ายมากๆ ไม่จำเป็นต้องมีเครื่องทำไอศครีมเราก็ทำได้ เพียงแค่มีเครื่องปั่นอเนกประสงค์เท่านั้นนะครับ คุณสามารถทำกินเองที่บ้านได้เลย แล้ววันนี้ผมจะมาชวนคุณผู้ชมทำไอศครีมเผือกกันครับ และวันนี้นะครับผมก็เลือกผู้ช่วยในการทำไอศกรีมของผมนะครับเป็นเครื่องปั่นอเนกประสงค์ชาร์ปนะครับรุ่น iPower นะครับผมมีกำลังมอเตอร์ถึง 600 วัตต์นะครับสามารถปั่นน้ำแข็งก้อนใหญ่ๆให้ละเอียดเนียนได้แบบสบายๆเพราะว่ามีใบมีดสแตนเลสฟันปลา 6 แฉกนะครับรับรองว่าไอศกรีมคุณออกมาเนียนนุ่มเหมือนออกไปกินที่ร้านแน่นอนครับก้อนใหญ่ๆแบบนี้เครื่องปั่นอเนกประสงค์ของเรานะครับรับรองปั่นละเอียดแน่นอนนะครับเติมเผือกลงไปครับผมเป็นเผือกที่นึ่งมาสุกเรียบร้อยแล้วนะครับใส่วิปปิ้งครีมลงไปครับผม นมจืดครับ แล้วก็เพิ่มรสชาติหวานด้วยน้ำเชื่อมนะครับปั่นด้วยความเร็วระดับ2นะครับหมั่นคนทุกๆ30วินาทีปั่นจนเนื้อเนียนละเอียดเลยครับผม หลังจากนั้นก็เทลงใส่พิมพ์นะครับแล้วนำไปแช่ตู้เย็นไว้เป็นเวลาอย่างน้อย3ชั่วโมงครับ ผมเป็นคนที่ชอบกินเผือกมากๆชานมผมก็กินชานมเผือก นะครับปลากิมผมก็กินปลากิมเผือกไอศครีมผมก็กินไอศครีมเผือกครับ เผือกเน้นๆคุณผู้ชมไอศครีมเนื้อเนียนๆเข้าปากแล้วละลายนะครับทำกินเองใส่เผือกเยอะขนาดนี้อร่อยแน่นอนและที่สำคัญทำง่ายด้วยนะครับผมยังไงก็ลองทำกันดูนะครับและก็อย่าลืมกดติดตาม SHARP WEE CLUB ของเรานะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe และที่สำคัญกดแชร์ด้วยนะครับเพราะว่าสูตรแบบนี้เก็บเอาไว้คนเดียวเสียดายแย่ครับผมอร่อยอ่ะ